สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ กาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน จิบบัดดี้ดีนสลิมสเลน สีเทอร์โบมาแรงแซงทุกสี โฮมี่อิ่มทุกที่อร่อยทุกเวลา สวยใสใช้สบู่อโนมาบีบีสบู่ดีๆที่คุณต้องใช้ ท้องลายขาลายส้นเท้าแตกครีม 91E
เฮ้ยนิก
หืม
เพื่อนแกเป็นอะไรเนี่ยทำไมต้องห้อยหัวลงมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ
มันอะบ้า มันน่ะคิดว่ามันเป็นหลอดไฟ มันก็เลยห้อยหัวอย่างเงี้ยมันอยากเป็นโคมไฟ
เฮ้ยบอกให้มันเลิกเป็นเถอะเดี๋ยวก็เลือดตกหัวตายกันพอดี
ไม่ได้ไม่ได้ ยังอ่านหนังสือไม่เสร็จเลยเนี่ย ไม่ชัดเลยแสงไม่มีแสงตก มาสิแสง เอาไฟตกไฟตกไฟตก ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาริสสีดวงทวารหนักตราใบห่อ มีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อ พรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตั้งกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
ห่างหายไม่เจอกันประมาณ70 กว่าปีครับคุณผู้ชมครับ แล้วไปเจอกันอีกครั้งที่ไหนครับ
ในเฟซบุ๊ก
โอ้ ไปเจอได้ยังไงฮะ
มีส่งซิกเป็นคำพูดกันเราก็นึกในใจเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เหมือนเราเคยรู้จัก
อ๋อเขา
เราก็เลยเข้าไปในห้องแคมฟอกเขา
พูดไง อ๋อ
แม่นี่เขาโชว์เขาถอดทีละชิ้นทีละชิ้น มาจำเขาได้อีตอนที่เขาถอดหัวกระไส้ลอยไปแล้วนะ
ถอดเสื้อค่ะ
แล้วจำแล้วไฟสีขี้แมงวันตาจำได้หมด
จำได้หมดเลยแสดงว่ารักคุณยายมาก
ตาก็เลยแชทเข้าไปหา
โอ้
แล้วก็นัดไปเจอ
นัดไปเจอกันที่ไหนอีกครั้งครับ
ไอ้สยามพารากอน
โอ้
ทันสมัย
ทันสมัยครับไปเจอกันที่สยามพารากอน
นัดกันชั้น 5ตาบอกเขาว่าเดี๋ยวเจอกันที่สเวนเซ่น
ไปรอกันตรงไหนครับ
แม่นี่เขาอะเรียนหนังสือไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไปรอที่สตาร์บัค
ไปไม่ถูกค่ะ
ก็ไม่เจอกัน
สเวนเซ่นมันอยู่ฝั่งนี้
ครับ
สตาร์บัคมันอยู่ฝั่งโน้น
ฝั่งโน่นค่ะ
ครับ
บังเอิญตาเป็นคนสายตาไวอ่ะ
สายตาดี
หันไปปั๊บนั่นแน่แม่คนนั้นกำลังทำตูดก้องโค้งไปเขา
จำได้
ได้เลย
เลยเรียกมา
ก็เลยไปทักทายกัน
ก็เลยแลกพินกันเขาบอกว่านี่พินไม่ได้เอามาเอาแต่แคนมา
เป็นพินบีบีครับ
จ้าจ้า
บีบีนะฮะ
จ้า
ก็ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งตกลงปรงใจกันทีนี้ก็ไม่มีอะไรขวางกั้นแล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เสียไปแล้วใช่ไหมฮะ
ก็คิดดูว่าพ่อแม่ฉันน่ะเพิ่งจะเสียไปเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
โอ้ครับ
ฉันน่ะ110นี่109แล้วพ่อแม่ฉันอายุเท่าไหร่คิดดู
ก็เรียกว่าอายุยืนทั้งสองครอบครัวเลย
เดี๋ยวนี่รายการอะไรคะเนี่ย
อ๋อรายการตีสิบโมงกว่าๆครับ
และ ไอ้ตากล้องนั้นรองเท้ามันไม่มีได้ไงมัน
ก็ต้องเดินไปเดินมาฮะแต่คำถามนี้ผมอยากจะถามมากเลยมันคาใจและคุณผู้ชมก็อยากรู้ด้วย70 กว่าปีเนี้ยทำไมคุณตาถึงรักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนใจไปรักคนอื่นทำไมถึงรักยายไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรคุณตาบอกได้ไหมฮะ
ขอตอบตรงๆแล้วก็สั้นๆเลย
ครับผม
น่ารักนะ
ตาวัยรุ่นมาก
คุณตานี่วัยรุ่นนะคำพูดก็วัยรุ่น พอจะมีรูปถ่ายเก่าๆอะไรมาโชว์ไหมฮะทางรายการโอ้ยมือไม้สั่นนะ
เอาลูก
ไหนฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับ สวยมากเลยฮะคุณยายสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
เดี๋ยว
ฮะ
นี่รูปใครมึงไปเอามาเนี่ย
นี่ลูกคุณยายเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
นี
เอาละลูก่ครับ
เต๋าสโรชาฉันชอบเขาค่ะ
โอ้อ้าวแล้วไปเอาของเขามาทำไมฮะ
ก็ชอบจะดูรูปใครล่ะคะ
เอาคุณยายสิครับ
เอาก็ไม่บอก
โอ้ยเอาลูกคุณยายสิครับ
แหม อย่างนี้มันต้องสะพาย
เซอร์ไพรส์ครับคุณตาโชว์ครับ
เซอร์ไพรส์ เด้
เนี่ยตอนสาวๆค่ะ
คุณยายครับ
เนี่ยก็บอกแล้ว
ใช่ลูกคุณยายเหรอครับ
ก็บอกแล้วว่าไม่สวยน่ารักมาก
ก็เรียกว่าแหมก็สวยน่ารักขนาดนี้ทำไมคุณตาก็เลยไม่เปลี่ยนใจก็เลยรักเดียวใจเดียวนะครับอาทีนี้มาถามคุณยายบ้างดีกว่านะครับคุณยาย
จ้า
ค่ะ
อย่าหาว่าลาลาบล้วงเขาแค่ถามพอตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ข้ามไปไม่เป็นไร
อ๋อคุณถามนะคะฉันตอบทุกเรื่องละค่ะ
ครับ คุณยายเสียสาวครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห อุ้ยทำไมโอ้โหถามคำแรกถามแต่อยากตอบเลยค่ะ
คุณยายพอจะตอบได้ไม่ตอบข้ามไปเลยก็ได้นะ
อ๋อไม่ต้องข้ามค่ะไม่ต้องข้ามฉันตั้งใจตอบอยู่แล้วค่ะ เสียสาวครั้งแรกมาตอนอายุ14อะค่ะ
คือใจเราอยากจะใจแตกหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ค่ะ ตอนนั้นฉันโดนข่มขืน
อ๋อมันเป็นความบังเอิญนะฮะ
ตอนอายุ14ค่ะก็ไปช่วยคุณแม่ขายของที่ตลาด
ครับ ครับ
ก็กำลังขับรถกลั
ขี่จักรยานกลับ
บ จะกลับบ้านนะคะ
ครับ
มีผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งประมาณจำได้เลย7 คนค่ะ
มากัน7 คนที่คุณยายจำได้
เราขี่จักรยานมันขับมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ไอ้เราก็ ขี่ไม่ทันมอเตอร์ไซค์มันล้อมหน้าล้อมหลังล้อมหน้าล้อมหลังเราก็รีบปั่นหนีปั่นหนีแต่ทีนี้ทางมันก็เปลี่ยวแต่บังเอิญเดชะบุญค่ะ
ไม่ทันเขา ครับ
ข้างหน้าน่ะมันเป็นตลาด
ครับ
โอ้ยเราเห็นตลาดไฟสว่างก็รีบปั่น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 ไปแต่แล้วหนีมาไม่พ้นยายเลยตัดสินใจ
วิ่งเข้าตลาด
วิ่งเข้าป่าค่ะ เข้าข้างทางเข้าพงหญ้าเลยค่ะ
เอาคุณยายทำไมไม่ไปที่ตลาดล่ะครับคนเยอะจะได้ช่วยเราได้
ไม่เอาหรอกค่ะคิดดูสิถ้าไปตลาดไปโดนข่มขืนกลางตลาดอายเขานะคะ
แล้วเป็นไงครับคุณยายฮะ
ก็พอหนีเข้าไปในพงหญ้าพวกมันก็ตามมา
ตามไปอีก
มันจับฉันขึงพืช
โอ้โห7 คนน่ะ
ค่ะมันถอดเสื้อผ้าฉันหมดเลย
แล้วคุณยายนอนนิ่งๆเลยเหรอครับ
มันนิ่งได้ยังไงเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็ดิ้นรนมือไขว่คว้าหาอิสรภาพแต่บังเอิญค่ะ
ดีฮะ บังเอิญเป็นอะไรฮะ
ท่านไปคว้าเอาขอนไม้ได้ท่อนหนึ่ง ขนาดกำลังเหมาะมือเลยค่ะ
ขวาถอนไม้ขอนไม้ได้ก็ตีไปที่พวกข่มขืน
เอามาหนุนหัวค่ะ
เฮ้ยคุณยายฮะ ทำไมไม่ฟาดมันเลยนะครับ
ไปฟาดเขาทำไมฟาดเขาตายไปเดี๋ยวติดคุกเอามาหนุนหัวกันเลือดตกหัวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าฉันจำได้แม่นเลยนะคะ
ครับ
มันมากัน7 คน
ครับผม
ผู้ชายร่างกายกำยำทั้งนั้น
ครับ
แต่1 ใน 7นั้นน่ะ มีไอ้นี่ด้วยค่ะ
คุณยายจำได้ยังไงครับว่าเป็นคนตาว่าเป็น1 ใน 7แต่ว่าเป็นคุณตา
จำได้แม่นเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนมันตะโกนบอ
บอกว่าไงครับ
กว่าคนไหนเล็กสุดอยู่ท้ายสุด
คือตอนนั้นคุณตาตัวเล็กอยู่
ใช่ค่ะตัวเล็กค่ะ
เล็กกับเพื่อนเลย
ก็เลยจำเขาได้ค่ะ
อ๋อ
ก็จากครั้งนั้นก็ห่างหายกันมาเพิ่งจะมาแต่งกันนี่แหละค่ะ
เพิ่งแต่งกันได้3 วันก็คงจะมีความสุขแบบตากับยายเพราะว่ามีความรักกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วตั้งใจจะไปฮันนีมูนกันที่ไหนครับสองคนตายาย
ค่ะ
ฉันก็ได้ตั๋วเครื่องบินมาจากรายการหนึ่งเขาจะให้ฉันไปเกาะกงจ้ะ
โอ้ไปเกาะกงไปข้ามไปเที่ยวฝั่งนู้นเลยเหรอฮะ
จ้ะก็เหลือเงินเก็บอยู่ประมาณคนละ170 กว่าบาท
โอ้คุณยาย
ก็กะจะไปเล่นบาคาร่า
100 กว่าบาทหยอดสล็อตก็หมดนะครับ เอาจริงๆครับจะไปไหนกันตั้งใจจะไปไหนกันไปทำบุญเข้าวัดเก้าวัดหรืออะไรยังไงฮะ
โอ้จะถึงทำบุญ9 วัดเลย3 วัดก็คงจะตายอยู่แถวนั้นแหละ
เอายังไงก็แล้วแต่นะครับทางรายการของเราก็มีความสุขแล้วก็ยินดีกับคุณตาคุณยายทั้งคุณตาสมศักดิ์แล้วก็คุณยายหลุยด้วยนะครับเป็นความรักที่เนิ่นนานนะครับรักกันมานานแล้วก็มีอุปสรรค พยาบาลอะไรครับ
ไม่ต้องตกใจนะคะคือเป็นเหตุการณ์ประจำเลยค่ะคุณหมอแกโดนผีเข้านะคะ
อะไร อะไรฮะ ไอ้จะมาพูดว่าที่ผมออกรายการอยู่นะครับเนี่ย
อันนี้บอกกลางรายการนี่เข้ากลางรายการเลยค่ะ
เดี๋ยวไอ้เจ้าหน้าที่ ติดต่อหมอปราบผีด่วนเลยบอกว่ามีคนโดนผีเข้าในรายการ
เฮ้ยวอแหวนเรียกคอด้วยฮืดเฮ้ย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรมีจำหน่ายที่บิ๊กซีคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใส ยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นอาจารย์ปราบผีใช่ไหมครับช่วยหน่อยครับผมอัดรายการอยู่ครับผีเข้าครับ
ถูกต้องแล้ว ไม่ยากโอ้จะมัน
เอาให้ออกเลยครับเอาให้ออกเลยครับ
บ้าหรือเปล่า ท่านสองคนนี่เป็นแขกรับเชิญ ไม่ใช่ผีเข้าอีนี่ก็ร้องเสมือนแก อยู่แน่
หมออยู่นี่ครับ
บอกให้ละเอียด
ฟาดไปมันยากมันยาก
นี่ครับอาจารย์ครับ
คุณพยาบาลครับ
ค่ะ
เขาเป็นอะไรครับ
อ๋อเขาเป็นหมอค่ะ
ครับผม รู้แล้วว่าเขาเป็นหมออาการอย่างนี้เขาเป็นอะไรครับ
อ๋อคนนี้เขาเป็นหมอใหญ่ค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นหมอใหญ่
เอ้าดิฉันเป็นเมียเขาไม่รู้ได้ไงล่ะคุณ
อาการของเขาเป็นอะไรครับ
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ครับ
ตอนนี้คือแกโดนผีเข้านะคะ
โดนผีเข้าเหรอ
ค่ะ
เข้าลึกไหม
จะเอา ปะโถ คุณหมอขาตาเหลือกขนาดนี้
มันเข้าทั้งตัวเลยครับ
อ๋อเข้าไปลึกเลยเหรอ
ลึกเลยค่ะตาเหลือกขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ปราบให้
อาจารย์ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ
ช่วยหน่อยครับอาจารย์
ช่วยหน่อยนะคะ เดี๋ยวท่องคาถาใช่ไหมคะอาจารย์ทำแต่ท่า
น้ำเอาน้ำหิวน้ำ ไม่มีใครทำบุญทำทานเลยไม่เอาเอาน้ำในแก้ว
เอาน้ำนี่แล้วกันครับผีเอาน้ำนี่แล้วกันครับ
เดี๋ยวตาผีเข้าแล้ว
ไฟดูด
อาจารย์ครับ เอาให้ออกเลยครับเพราะว่ายังสัมภาษณ์ตากับยายไม่เสร็จเลย
ได้
ช่วยหน่อยนะคะเดี๋ยวท่องคาถา
ใช่ใช่ใช่
ทำแต่ท่าพอค่ะคาถาไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวท่องให้
ได้
อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทโกอปัตติโทอปัตติเกิดเกิดเกิด
เอาละเอาละเอาไล่ผีเองเลย
ทำเองสิครับอาจารย์
ก็ไปท่องคาถาตัดหน้า
แสดงว่าอาจารย์นี่ดังนี่คาถาดังนี่
ใช่
พยาบาลยังท่องได้
ไม่มีปัญหา
อาจารย์ทำเองเลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์ปราบเอง
ครับผม
โอมผีหาซาตานผีเล่ร่อนผีพเนจรผีตายทั้งกลมผีตายโหงจงมารวมณที่นี้
เขาให้ไล่ผีไปเรียกมารวมทำไม
เอามารวมทีเดียวแล้วก็ค่อยไล่
อ๋อ เชิญเลยครับ
โอ้มารวมณที่นี้มโหรี
เฮ้ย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 
ออกยังออกยัง ยัง
เอาให้ออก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 เกือบแล้วหมออีกนิดเดียว
ยังไม่ออกยังไม่ออกค่ะยังไม่ออก
อนันตปัจชเย
อยู่ อปาติเทเทนาตยาอปาติเทเท
เท
อปาติโทอปาติ
โอ้โห เฮ้ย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  เป็นไงบ้างพยาบาลออกไหมผีออกไหม
แต่ว่า ผีออกแล้วค่ะ
ดีเลยโอ้ยขอบคุณมากอาจารย์ผีออกแล้วครับ
แต่ว่าเดี๋ยวค่ะ
ฮะ
ผีออกไปแล้ววิญญาณหมอก็ออกไปด้วยค่ะ
เฮ้ย ยังไงอะฮะ
หมอตายแล้ว
คุณตาคุณยายครับผมขอโทษจริงๆนะครับทำรายการต่อไม่ได้จริงๆเลยครับคุณหมอเขาตายไปแล้วอะอาจารย์ยังไงเนี่ยเฮ้ย
เตรียมรถพยาบาล มาด่วนเลยมาด่วนเลย
ยังไง เอาละครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดของรายการตีสิบโมงกว่าๆกันแล้วนะครับ
ครับผม
แหมในนี้เราต้องขอกราบขอบพระคุณเลยนะครับรายการตีสิบของจริงเขาด้วย
ครับผม
ซึ่งเป็นรายการที่ดังมากๆจนรายการก่อนบ่ายคลายเครียดของเราต้องเอามาก๊อปปี้กัน
โอ้โหนี่ไม่ก๊อปปี้ได้ไงครับเพราะว่าเขาเป็นรายการที่แบบว่ามีคนดูมาก
ครับ
เรตติ้งดีเรียกว่าเป็นรายการที่ฮอตที่สุดเลยดีกว่าครับ
ครับผม แหมแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศด้วยนะครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณปุ้ยนะครับที่ทำให้ผมแบบว่าต้องล้อเลียนสภาพแค่ๆของคุณอย่างนี้นะครับ
ผมว่ายืนดีกว่าครับ
โอ้ครับผมว่าเมื่อยฮะ
ดูแล้วเหมือนพี่เลนพิการยังไงก็ไม่รู้
ค่ะแล้วโบก็ต้องขอขอบคุณพี่เข็มด้วยนะคะ
แต่แล้วก๊อปปี้เขาน่ารักดีนะ
ครับผมนี่กระเข็มนี่สูสีเลยนะบอกกันนะความสวยเนี่ยเท่ากันแต่ความสั้นคุณเข็มสูงกว่าครับ
พันจิ๋วพันจิ๋ว
ความสูงนี่ห่างกันไม่เกินเสาไฟฟ้าเลย จะไปแซงเขาก็ตรงโค้งเท่านั้นแหละครับ
ถ้ามายืนคู่กับคุณเข็มนะ เหมือนมาก
เหมือนเข็ม
เหมือนเสาไฟกับหม้อแปลงครับ
เป็นรายการที่ฮอตก็อย่างนี้แหละครับก็จะมีรายการตลกรายการก่อนบ่ายของเราเนี่ยจะมาล้อเลียนอย่างนี้แหละครับจำไม่ได้ไหมครับเมื่อหลายๆปีก่อนก็จะมีรายการเกมเศรษฐีกว่าๆ
ครับ เศรษฐีกว่าๆกำจัดจุดอ่อน
แล้วก็ The Wicked Link นี่แหละครับทุกๆปีทุกๆปีเราก็จะมีแบบนี้เลยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบ
ครับผม
AF ด้วยที่มาร่วมรายการก่อนบ่ายกับเรา
ครับผม
และวันนี้จะเป็นพิเศษเลยนะครับน้องโบเนี่ยจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันด้วยครับพี่ตีครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะร้องให้ท่านฟังท่านต้องฟังเพราะเขาอยากร้องให้ฟัง
ค่ะ
เชิญรับฟังครับ
ครับผมและโดยเฉพาะเพลงนี้เขาเคยไปร้องที่ไหนมาหรือเปล่าฮะ
ที่ไหนครับ
พี่เคยไปร้องที่นี่หรือว่าไปร้องที่ไหนมาหรือเปล่า
เขาไม่เคยไปร้องที่ไหนครับปกติเขามาร้องนี่จะร้องเพลงอะไรนะ
สุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ
สุดฤทธิ์สุดเดชใช่ครับปกติแล้วคือไปที่ไหนคนที่บอกเอ๊ะโบทำไมต้องร้องแต่เพลงสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะอะไรโบบอกกับผมว่าที่เขาร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้จะร้องเพลงอะไร ก็เลยว่า ต้องร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช
ครับ
แต่ในเมื่อวันนี้รู้กันแล้วเขาก็จะไม่ร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช
ครับ
นอกจากว่าเขาไม่มีเพลงอะไรร้องจริงๆเขาถึงจะร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช
ครับ
แล้วเอิญวันนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ก็เลยร้อง
ค่ะ
ฟังสุดฤทธิ์สุดเดชครับ
อ่ะเราจะลากันไปด้วยเสียงเพราะๆของน้องโบเอฟในผลงานเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชครับ
ตอบมันหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนนะว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดขึ้นแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี ขอบคุณค่ะ